สวนสัตว์สวยสงขลาน่าหรรษา สัตว์นานามากมายได้เรียนรู้ ยีราฟสูง สิงโตใหญ่ได้ชมดู มาสนุกกันให้สุขในวันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่รายการ
มา
มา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 สวนสัตว์
สวนสัตว์ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปแล่สัตว์ที่สวนสัตว์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์สงขลา
สงขลาฮารอย
เล ย
ยินดีต้อนรับสู่สารคดีที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้ นั่นก็คือสวนสัตว์สงขลาค่ะ ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งรวมสัตว์ป่านานาชนิด แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และความเพลิดเพลินที่เหมาะสำหรับทุกๆเพศทุกๆวัย เราจะพาคุณไปรู้จักกับความเป็นมา กิจกรรม และความสำคัญของสวนสัตว์แห่งนี้ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวนสัตว์สงขลาตั้งอยู่บนเนินเขาค้อโฮง ในอำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่นี่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นสถานที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ โดยมีพื้นที่ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไร่ ซึ่งเต็มไปด้วยความเขียวขจีของธรรมชาติ และทิวทัศน์อันงดงามของทะเลสาบสงขลาทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดึงดูดผู้มาเยือนจากทั่วประเทศอีกด้วย
สวนสัตว์สงขลามีสัตว์ป่านานาชนิดกว่า หนึ่งพัน ชีวิต และมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ ทั้งสัตว์ในประเทศไทย สัตว์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งผู้สง่างาม ยีราฟที่สูงตระหง่าน หรือม้าลายผู้มีลวดลายแปลกตาด้วยสีลายดำขาวอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีนกเงือก สัตว์ป่าสงวนของไทยที่หาชมได้ยาก และสัตว์น้ำที่จัดแสดงอยู่ในบ่อขนาดใหญ่ สวนสัตว์ยังแบ่งออกเป็นหลายโซนเพื่อความสะดวกในการเยี่ยมชม เช่น โซนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โซนนก และโซนสัตว์เลื้อยคลาน นอกจากนี้ยังมีบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำที่ผู้เข้าชมสามารถให้อาหารและสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
นอกจากการชมสัตว์แล้ว ที่สวนสัตว์สงขลายังมีกิจกรรมมากมายที่เหมาะสำหรับครอบครัว เช่น การโชว์สัตว์แสนรู้ที่ทั้งตื่นเต้นและน่าประทับใจ ผู้ชมจะได้เห็นความสามารถของสัตว์หลากหลายชนิด ที่ถูกฝึกมาอย่างดี เช่น แมวน้ำแสนฉลาดที่กระโดดรับลูกบอล หรือจะเป็นเหลานกแก้วที่บินผ่านห่วงได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมคือการให้อาหารสัตว์ เช่น ให้อาหารยีราฟที่เด็กๆสามารถยื่นอาหารให้ถึงปากได้เลย หรือการล่องเรือชมสัตว์น้ำในบ่อขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์น้ำพันธุ์ต่างๆ จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในธรรมชาติจริง
สวนสัตว์สงขลาไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์ป่าหายาก รวมถึงเป็นศูนย์วิจัยที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสัตว์ที่เสี่ยงสูญพันธุ์และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีโครงการศึกษาสำหรับนักเรียนและประชาชนทั่วไป เพื่อส่งเสริมความรักและความเข้าใจในธรรมชาติ สวนสัตว์สงขลาเป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว เพราะที่นี่คือแหล่งเรียนรู้และความสุขที่เชื่อมโยงธรรมชาติเข้ากับชีวิตคน หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่ให้ทั้งความรู้ ความสนุก และความประทับใจ สวนสัตว์สงขลาคือคำตอบ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในสารคดีตอนหน้าค่ะ
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
พูดมาแล้วมาแล้วอัน
อ้า
วันนี้เราไปเที่ยวสวนสัตว์ เที่ยวสวนสัตว์ เที่ยวสวนสัตว์ วันนี้เราไปเที่ยวสวนสัตว์ข้างในมีสัตว์มากมาย